หนูขัดขืนหนูพยายามหนีหลายรอบแล้วก็โดนทำร้ายร่างกาย
ช่วงนั้น ในวันที่เจอกันครั้งแรกอะนะครับ
แล้วก็ ครั้งแรกก็เหมือนกับแบบฉุดกระชากแบบไม่ถ้ามาแล้วก็กลับไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้เขาก็เดินทีนี้หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะพี่แล้วก็ ไปรถทัวร์คือถึงสมุทรปราการเลยอะค่ะตอนนั้น
สาววัย 18 ปีชาวตำบลหนองเชียงทูน อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ ออกมาเตือนภัยหลังเผลอเข้าไปใช้แอปแชทหาคู่ เจอเฒ่าอายุ 50 ปี แชทหลอกไปข่มขืน เหยื่อถูกหลอกรายนี้ชื่อนางสาวไทยบอกว่า 2 ปีก่อนได้เล่นแอปแชทหาคู่พูดคุยกับชายคนหนึ่ง ตามรูปโปรไฟล์เป็นหนุ่มหน้าตาดี อายุราว 29 ปี พูดคุยกันได้ 2 เดือน ตกลงเป็นแฟนกันแล้วได้นัดเจอตัวในจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อนัดเจอตัวจริงต้องตกใจ เพราะชายคนที่แชทคุยกันไม่ใช่หนุ่มหน้าตาดี กลับกลายเป็นชายอายุราว 50 ปีหน้าตาน่ากลัว ตนจึงเดินทางกลับบ้าน แต่ทว่าชายรายนี้ได้บังคับตนขึ้นรถทัวร์เดินทางไปจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเขาทำงานเป็นรปภ. แล้วได้ข่มขืนตนหลายครั้ง และจะเฝ้าตนไม่ให้คลาดสายตาพร้อมพาไปทำงานรปภ.ด้วยกัน ตนและแม่ได้พยายามขอร้องอ้อนวอนหลายครั้ง เพื่อให้เขาปล่อยตนกลับบ้าน กระทั่งแม่ตรอมใจเรื่องนี้จนล้มป่วย ทำให้ชายคนนี้ใจอ่อนและพาตนมาส่งบ้านโดยขึ้นรถไฟกลับ ระหว่างทางกลับชายคนดังกล่าวได้ถูกตำรวจจับกุมในข้อหาลักรถจักรยานยนต์ ตนจึงเดินทางกลับบ้านมาเพียงคนเดียว มาอยู่บ้านได้ราว1 เดือนจึงรู้ว่าตั้งท้อง ชายเฒ่าตัณหากลับรายนี้เคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีเมียและลูก2 คน เคยหลอกผู้หญิงลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วหลายคนก่อนหน้า ล่าสุดเคยหลอกหญิงสาวอายุ 19 ปีชาวจังหวัดชัยนาท ตนขอฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันหาคู่ทุกคนว่า หากจะแชทหาคู่ควรดูหน้าตากันให้ดี ควรที่จะวิดีโอคอลดูหน้าตากันจริงๆของอีกฝ่ายเสียก่อนก่อนที่จะนัดเจอกัน เพื่อไม่ให้โดนหลอกเหมือนที่ตนโดน และจะทำให้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ นั่งเลี้ยงลูกคนเดียวแบบนี้
พวกแอปหาคู่อย่างนี้ก็จะฝากบอกว่า ก็อยากให้แบบเจอหน้าเจอตากันจริงๆไม่อยากให้เป็นเหมือนที่หนูเคยโดน แบบถ้าจะคบกันก็ขอวิดีโอหรือ เห็นหน้าเห็นตากันจะได้ไม่โดนหลอกเลยเหมือนที่หนูโดนมาค่ะ